ขอเพลงหน่อย อะไรนะ มาจากกรุงเทพถึงระยองเลย ขอเพลงเหรอ อะไรดลใจให้ใส่เข่ากวางวันนี้ ฮะ พอบอกให้ใส่เขากวาง งามเนาะ โอเคตอนแรกเขาแดงเลยเหรอครับอ๋อเป็นกวางเผือกเนาะ โอเค ขอเพลงเหรอ กวางแก่โอ้ยใครเขาพูดกันอย่างนั้น เขาเรียกกวางมีอายุแม่ ฮะ เพลงอะไร นานเท่าไหร่ก็รอดูทุกคนเขาต่อคิวต้องมารอคุณนะ เขายินดีเขาพูดอะไร นานเท่าไหร่ก็รอ เธอสั่งให้รอ ฉันก็รออย่างมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน ถึงจะเหน็บหนาวเหงาเพียงใด ไม่ทำให้เธอใจอ่อน ถึงแดดลมร้อนขอเพียงเธอรักกัน นานเท่าไรก็รอ จะร้องไห้เหรอ ครับ ตอนเด็กๆไม่เคย เขาร้องแรป โอ้โห ให้มาร้องแรป เปิดแต่เสรีรุ่งสว่างบอกร้องแรป ขอบคุณครับ ฮะ อันนี้อะไรอ่ะแม่ ฮะ ดอกทุเรียน กินได้ไหม อันนี้ยังไม่บาน อันนี้กำลังจะบาน อันนี้เครื่องลูกแล้วอ้าวเมียไหนบานแล้วมั่ง อ๋อนี่บานแล้วเป็นงี้ลูกทุเรียนไม่เอาทุเรียนให้หนูเลย เอาจะเป็นดอกอยู่เอาดอกไปก่อนเอาดอกก่อนโอเคขอบคุณครับ ขอบคุณหอมนะเนี่ย อะไรนะ มนต์เมืองเหนือลองได้นิดหน่อยฮะ ป่ายังไม่ได้ร้อง ป่าเหนือเมื่อหน้าดอกไม้บาน ลมฝนบนฟ้าผ่านฟ้ามองดังม่านเคล้า ดัง ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวอะไรนะ อะไร แรมรักแอบรัก ท่อนไหนท่อนไหน คนตาหวานแค่เธอมองมา ตัวชามาดูใกล้เนี่ยตัวชาเหมือนคนไข้หนัก นะ ตาสวยจังเลย ขอบคุณครับแค่นี้สวยจริงโอ้ยจริงตามีหน่อยนึงน่ารักน่ารัก เงินของแม่ตุ๊กเอาไม่เล่เคลียร์กันเองไม่บอก ไปตั้งวงกันเอาเอง ฮะ เล่รักด้วย ถ้า ฉันตายลงไป ต่อหน้า เธอจะล้างน้ำตา ให้กับฉันบ้างไหม ต้องกระชับต้องกระชับแล้ว แทนความคิดถึงนะฮะ